ก็มีเครือญาติอยู่ที่นั่นนะครับ FC แต่ก็ไม่เคยได้ติดต่อกันเลยนะครับ ไม่เคยติดต่อเลย <coughs> แต่ก่อนก็เคยติดต่อกันอยู่นะ ทีนี้ปัจจุบันก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว คุณขวัญนะครับ สวัสดีครับผม ก็นะ ก็คงไม่ว่ากันหรอกนะครับ ต่างคนต่างมีวิถีชีวิตของตัวเอง เอาว่าง่ายๆ ต่างคนต่างไป เราก็ได้แต่คิดถึงว่าง่ายๆ รำลึกนึกถึงอยู่แค่นั้นเองนะครับ ก็สมัยก่อนลำบาก บอกตรงลำบากมาก เด็กๆ เนาะ ลำบาก เดินเอาอะ ไปโรงเรียนก็เดินเอาอย่างเดียวอะ ไม่ต้องไปคิดมาก เดินอ้อมเลย เดินอ้อมมันจะมีสะพาน มีไอ้คลองขวางกั้นใช่ไหม แล้วก็ต้องเดินอ้อม เดินไปขึ้นสะพานแล้วก็เดินเข้ามา จริงๆ ถ้าลัดได้เนี่ย ถ้ามีไอ้เรือพายเนี่ย ก็พายข้ามแป๊บเดียวเอง เดินลัดเข้าไปแป๊บเดียว แต่ไม่มี <laughs> ไม่มี ก็เดินอ้อมไปซะ โอ้โห 2 กิโล เดินอ้อมไปอ่ะ แต่ถ้าเดินลัดเนี่ย กิโลเดียว อาจจะไม่ถึงกิโลด้วย เดินลัดเข้าไปอะ ก็คือท่านต้องข้ามคลองนะ ใช้ยังไงก็ได้ ถ้าข้ามคลองไปได้เนี่ยจะใกล้มากเลย เพราะเลยคลองไปนิดเดียวก็ถึงโรงเรียน แต่อันนี้ต้องเดินเอา เดินไกลมาก เดินขึ้นสะพาน เดินไปสะพานแล้วก็อ้อมมาอีกที <coughs> คุณศาสตร์นะครับ สวัสดีครับผม ก็ทักทายกันนะครับ FC เนาะ วันนี้ก็ได้นะ ดูบรรยากาศ อากาศก็เย็นนะ ปีใหม่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ก็น่าจะเงียบๆ นะ ปีนี้ คุณดวงจันทร์นะครับ สวัสดีครับผม น่าจะเงียบๆ ไปไหนไม่ได้ก็อยู่บ้านนี่แหละ FC เนาะ อยู่พักผ่อนกันไป ไม่ได้ไปไหนนะครับ เดินทางก็อันตรายปัจจุบันนี้นะ รถเยอะ รถเยอะ เดินทางก็มีค่าใช้จ่ายอีกนะครับ โอ้ เยอะแยะมากมาย ชีวิตเลยล่ะ โอ้ อากาศหนาวมากนะ FC นะ เย็น ถ้าไปอยู่แถวใต้ก็คงจะอากาศร้อน ว่าง่ายๆ อากาศร้อน แต่พออยู่ที่นี่ก็อากาศหนาวนะครับ อากาศเย็น คือสามฤดูอ่ะ ชัดเจนมากเลย คือครบอ่ะ มีสามฤดูเลยแหละ เป็นสามฤดูนะครับ ก็เราก็ว่าคอยรอคอยความหวังนะครับ FC เนาะว่า ปีหน้าก็น่าเริ่มนับหนึ่งแล้วล่ะปีหน้านะ FC นะก็ ปลายปีก็น่าจะรู้ผลในเรื่องตรงนี้นะครับ <coughs> ก็ทุกคนได้มีวิถีทางที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเยอะแยะมากมาย ใครที่ ไม่ได้ไปต่อนะครับก็ว่ากันไปเนาะใครที่ไปต่อ ก็ถือว่าโชคดีไป FC ใครที่ไม่ได้ไปต่อก็ว่ากันไปสู้กันต่อไปนะ แต่ถ้าคาดหวังว่า น่าจะได้มีข่าวเข่าวข่าวดีนะครับ แม่นอกไส้บอกว่า มันบอกว่า ทนายที่มาทำให้ป้าเนี่ย เขาเก่ง เขาเก่งไอ้พวกไอ้อะไรนะ พวกทำคดีเกี่ยวกับไอ้ฉ้อโกงเขาว่างั้นเก่งอยู่ แต่ไม่เก่งกับ ฆาตกรรมเขาว่างั้น <laughs> มันพูดเข้าข้างมันนี่หว่าฮะ แอดว่ามันพูดเข้าข้างมันหรือเปล่าวะ ใช่ไหม มันบอกว่าทำคดีเรื่องฆาตกรรมมันก็คงไม่เก่งเขาว่างั้น <coughs> แต่คดีไอ้เรื่องการฉ้อโกงน่าจะเก่งเขาว่างั้นนะ เพราะมันไม่สามารถจะแปลไปทำอย่างอื่นได้แล้วไงมันก็เลยพูดแบบนี้ มันพูดเข้าข้างเนี่ยทั้งที่ใช้ทนาย คนเดียวกันนะ มันยังพูดอย่างนั้นอีก ไหมจะพูดเอาหมดก็ไม่ใช่ที่ก็คงไม่ใช่ไงมันก็เลยพูดแค่ว่า ถ้ามาทำคดีพวก อาชญากรรมพวกฆาตกรรมอะไรเนี่ยไม่น่าจะเก่งเขาว่างั้น จะเก่งอยู่แต่ คดีฉ้อโกง นะ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยสวัสดีครับผมคุณ เปิ้ลนะครับ สอรี่นะครับสวัสดีครับผม มันเป็นไปได้ยังไงจะไม่เก่งเขาเก่งทั้งนั้นแหละนะครับโอ้โหระดับนั้นไม่เก่งได้ยังไงถูกไหม มันพูดเหมือนไม่อยากจะให้ชนะนะ มันก็พูดไม่หมดไงพูดกักกักคาคาไว้ไง ตอนนี้ถามว่า ช่วยเหลือทำอะไรได้บ้างไม่ได้สักอย่างนึงนะครับ มันบอกว่าเนี่ย ญาติของไอ้ทนายดังเนี่ยโทรคุยกันประจำ ไม่เห็นมันพูดสักคำเลย <laughs> ไม่เห็นมันรู้เรื่องราวอะไรเลยมันบอกว่ามันรู้แต่มันไม่อยากพูดมันแค่จำหน้า คลับคล้ายคลับคามันว่างั้น มันก็มางับเอาซะเฉยๆอ่ะ ถามว่าถ้าเกิดทางนี้ไม่เปิดเผยขึ้นมามันจะรู้ไหมมันก็ไม่รู้มันไม่เคยพูดถึงด้วยซ้ำไป พอเขามาพูดถึง นะ ทนายใหม่ของป้าแค่นั้นมันก็มาพูดอีก มันก็บอกมันก็รู้แต่มันจำไม่ได้แค่นั้นเองมันว่าอย่างนั้น มันคุยแต่ คุยความเป็นอยู่ กับญาติเขามันว่างั้นญาติเขามันรู้จักเหรอ แอดอยากจะถามว่ามันคุยกับใครญาติคนไหน เมียเขาก็อยู่ข้างในผัวก็อยู่ข้างในแล้วถามว่าคุยกับใคร มันรู้จักใคร คือคนที่ใกล้ชิดมากก็คือ น้องของทนายดัง ที่เขาเดินเรื่องอะไรอยู่เนี่ยมันรู้จักน้องเขาเหรอ มันก็พูดมั่วไป พูดมั่ว พูดเหมือนจะเอาดีใส่ตัวว่าติดต่อกันอยู่ประจำทำไมไม่รู้เรื่องเขา ว่า ให้ใครมาทำงานนะครับให้ใครมาเป็นทนายมันยังไม่รู้เลย มันก็มั่ว นะ โอ้มันสุดยอดมาก FC นะพูดได้เลยมันโคตรสุดยอดมากไม่รู้เรื่องอะไรก็อย่าไปพูดดีกว่า แอดเชื่อได้นะครับว่า ไม่รู้ละ แอดว่าไอ้คดีของทนายดังน่ะ โอกาสชนะนี่มีน้อยมาก เอาจริงๆถ้าโอกาสหนักจะเป็นเบาเนี่ยโอเคเป็นไปได้ บอกได้เลยเป็นไปได้เพราะว่ามันชัดเจนขนาดนั้นนะคุณจะทำจากดำให้มันเป็นขาวเลยขาวแบบ ขาวสะอาดเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย มันผิดหลายข้อเหลือเกินผิดเยอะมากอะ แล้วแต่ละดอกมันหลายกรรมหลายวาระด้วยต่างกรรมต่างวาระเยอะมาก แอดว่ารอดยากอะพวกหลักฐานมันก็แน่นด้วย FC ไม่มีใครไปใส่ร้ายไม่มีใครไปเล่นงานเขาเลยนะบอกตรง แอดพูดได้เลยว่า ใครที่จะฟ้องร้องเขาเนี่ยต้องผิดจริงๆถึงจะเอาเขาลงได้ เอาจริงๆจะเอาเขาลงได้ก็คือต้องผิดจริงๆอันนี้มันก็ผิดจริงๆไง เพราะว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด มันพาดพิงถึงกันหมดเลย มันพูดง่ายมันไม่เหมือนลุงเอาง่ายๆถึงคดีลุงจะหนักนะ แต่การเชื่อมโยงมันหาลุงเนี่ยมันยากมาก มันไม่ชัดเจนนะแต่อันนั้นมันชัดเจนมาก FC โคตรชัดเจนเลย <laughs> ถึงคดีเขาไม่ได้หนักนะแต่มันก็โคตรชัดเจน แต่อย่าลืมว่าความเสียหายมันเยอะมาก มันเยอะโหเยอะอย่างกับแชร์ลูกโซ่ ที่เยอะๆคนเสียหายแบบเยอะแยะมากมาย เสียหายขนาดนั้นขนาด แค่เคสเดียวนะยังเสียหายขนาดนั้น <coughs> แค่คนเดียวอ่ะ เขายังมีมูลค่าความเสียหายเยอะขนาดนั้น FC เชื่อได้ว่า รอดยาก เพราะมันหลายกรรมนะครับหลายวาระเลย แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอ่ะมันเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียวกันได้หมดเลย ใช่ไหมมันหลายอย่าง กระทั่งซื้อรถก็เกี่ยวข้องอีก ซื้อรถแล้วก็ทำเอาหวยนี่ก็ใช่ เห็นไหมแล้วก็ไอ้ เงินโดน ดูดไปก็ใช่ เขาก็มีการวางแผนนู่นนี่นะมันเชื่อมโยงกันได้หมดไง มูลเหตุมีไหมมีสาเหตุมีทุกอย่างเลยทุกอย่างมีมูลเหตุมีสาเหตุมีแรงจูงใจด้วย ชัดเจนที่สุดเลย FC เห็นไหมมันต่างกันไหม มันไม่เหมือนคดีของลุงอย่างนี้ไม่ใช่เลย ถึงคดีเขาจะหนักก็จริงเพราะว่ามีคนตุยถ้าไม่มีคนตุยมันจบไปนานแล้ว FC ทำอะไรไม่ได้หรอก มันไม่ชัดเจน <coughs> แต่อย่างว่าเขาก็คาดหวังนะครับเขาทั้งนี้เขาคาดหวังว่า <coughs> เขาก็อยากได้ ความยุติธรรมนะเขาก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่แอดไม่เชื่อหรอกนะครับว่า จะได้จะเก่ง นะ พูดง่ายๆนะว่า แต่ก็เชื่อฝีมือเขาฝีมือทาง ทนายนะครับแอดเชื่อนะครับว่าฝีมือทนายเขาก็ เขาทำแต่เรื่องใหญ่ๆมานะครับหลายเรื่องเลยนะ คดีใหญ่ๆคดีที่มีคน สนใจนะประชาชนสนใจเยอะแยะมากมายนะเขาก็อยู่ในเป็นส่วนหนึ่งว่าง่าย แต่มันก็ไม่ชมนะแม่น้องไส้มันก็ไม่ชมนะ <coughs> กับทนายคนนี้ไม่ชมเลย ไม่พูดเลย ไม่ชมไม่นู่นนี่นั่นไม่เลยไม่ชมเลย <coughs> คือชมก็ไม่ได้ไง จะตำหนิก็ไม่ได้อีกนะมันกักกักมันก็ไม่อยากจะเกี่ยวข้องด้วยอ่ะเอาพูดง่าย เพราะว่า คือมันอยู่ทั้งสองฝ่ายไงมันทำอะไรไม่ได้ไง <laughs> เห็นไหมมันก็เลยคาคากักกักอยู่อย่างเงี้ย มีผลนะครับ FC บอกได้เลยเขามีผลแน่ๆ แต่ก็หวังว่านะครับหวังว่าทีมงานครั้งนี้เนี่ยร่วมกันเนี่ยเป็นทีมงานใหญ่นะครับ มีที่ปรึกษา เคยเป็นโอ้นะระดับเขาก็ไม่เล็กๆนะครับเคยเป็น รองเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะเอ็นเห็น ไอ้นี่เขาแล้วเนี่ย อดีตเขาแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหนะครับก็ถือว่าเขามีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์เยอะมาก แอดก็เชื่อใจว่าเขาก็น่าจะทำได้ดี เพราะว่า ทุกเรื่องทุกราวเนี่ยถ้ามันไม่มีเหตุมีผลนะครับมันก็สามารถจะชี้ให้ชัดได้ว่าเป็นยังไงแบบไหน ถ้าเขางานนี้ถ้าเขาชนะนะ เขาดัง <laughs> เขาดัง ดังแน่นะ แต่อันนั้นอ่ะ คดีของ ทนายดัง โอกาสชนะยาก แอดคิดในใจนะไอคิดเองนะไม่เกี่ยวกับใครนะ ไอคิดว่าที่จะชนะทางนู้นนะยาก ยากเพราะอะไรก็เพราะว่ามันผิดไง มันชัดเจนไง มันไม่คลุมเครือสักอย่างหนึ่งอะไรก็ชี้นำไปได้หมด แล้วเข้าหาถึงตัวหมดเลย ถูกไหมล่ะ มันเด่นชัดมากทั้งเอกสารหลักฐานมันฟ้องทุกอย่างโอ้ละเอียดหมดทุกอย่างเลย แล้วก็มีผู้เสียหาย แล้วก็ชัดเจนด้วยแอดเชื่อนะครับว่ารอดยาก รอดยากเอาจริงเดี๋ยวค่อยดูไปนะครับ FC นะมารินะครับ สวัสดีครับผมนะครับ เชื่อนะครับแอดเชื่อเขาว่าเขาเป็นไปได้นะ FC เรื่องนี้เป็นไปได้ที่จะชนะนะครับแอดมั่นใจอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงคนเรามันต้องมีมูลเหตุถูกไหมมีสาเหตุอย่างเงี้ยที่เขาทำเนี่ยมันมีมูลเหตุมีสาเหตุทั้งนั้น ใครที่ทำอะไรยังไงเนี่ย มีสาเหตุมีมูลเหตุทั้งนั้น มีแรงจูงใจทั้งนั้น ที่เกิดทำร้ายร่างกายกันนู่นนี่นั่นเห็นไหมบางคนก็บอกว่าให้มา <coughs> มาจีบแฟนเนี้ยบอกแฟนไม่มีนู่นนี่พอเรียกเข้าบ้านเจอแฟนซ้อมซะเกือบตายอย่างเงี้ยอันนั้นก็ผิดไม่รู้มันเพราะอะไรยังไงเพื่อหลอกให้เข้ามาให้แฟนกระทืบซะเปล่าๆผู้ชายเชื่อผู้หญิงว่าผู้หญิงไม่มีแฟนผู้หญิงก็พามาเข้ามาในบ้านมาดูแมวมาดูหมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีแฟนเข้ามาพอดี ผู้หญิงคนนี้ก็แปลกมีอยู่แล้วก็เลยไปเรียกเข้ามาทำไม เรียกเข้ามาให้เจ็บตัวเปล่าๆ <coughs> เขาก็กระทืบเอาสิ FC <laughs> แปลกนะเรื่องราวต่างๆนะในโซเชียลเนี่ยนะครับ ในเรื่องราวเนี่ย มันไม่ค่อย work เขาว่าเนี่ยมั่วๆนะครับ เอาจริงๆ